ปักไว้เลยแล้วก็ให้แมวมัดแล้วก็ระเบิดตู้มเนี่ยวนไปเรื่อยๆครับ ก็ดีนะเฟรมว่ามันก็ดีนะ ไป let's go
Welcome to TomAndJerryChase.
หนองราวหนองราว ครังอาวุธเฮ้ยแมวอยู่ห้องนอนตรงไออาร์ตเลย อาร์ตแมวอยู่ห้องมึงเลยอาร์ต
Cat is on site.
เชื่อพี่ไหม เชื่อพี่เถอะ โอเคแมวลงไปข้างล่างละ ไปฝั่งนู้นกัน ไปอาร์ตไปซ้ายเร็วขึ้นฝั่งนู้นเร็วอาร์ตขึ้นฝั่งนู้นเร็ว ก่อนที่จะไม่มีเวลาขึ้นรีบขึ้นเลย แวว ไป ไป แวว แวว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 ไปเอาจากกันก่อน เฮ้ยแมวไม่มา เออ ยังไม่มายังไม่มาแมวยังไม่มา โอ้นี่ไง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  เออ ว่าแมวบอดแล้วล่ะ ว่าแมวบอดแล้วล่ะใช่แน่ๆ ใช่เลย ใช่เลย
Pushed through.
<laughs> ใช่เลยใช่เลย แมวบอดแล้วล่ะเนี่ยแมวบอด 100% โอ้โหแล้วแม่งอยู่แบบซ้ายโอ้โหแบบชั้น3ชั้นขวาหมดเลย ตอนนี้แมวเล็งใครเราต้องปล่อยโอ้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 แมวเล็งไออาร์ต ดีมากดีมากดีมากน้องพี่ดีมาก ทำงานเลยทำงานเลยทำงานเลย ให้ไวให้ว่องให้ว่องให้ไว <laughs> สวยสวย แมวนี่มันเล็งไออาร์ตอย่างเดียว จริงๆ
A wedge of cheese has been pushed through. A mouse has been caught.
ไออาร์ตโดนแมวตี ตา
A mouse has been tied to a rocket.
ยโอ้ยอาร์ต แพ้บอด โอ้ยอาร์ตแพ้บอดจบ แล้วจบแล้วจบแล้ว
A mouse has been rescued.
ลดไปเยอะโอ้ยเยอะมาเยอะเลย เอาจริงๆนะเฟรมว่าตอนนี้ไม่ถึงพันครับที่ออนไลน์พร้อมกันนะเฟรมว่าไม่ถึง
A wedge of cheese has been pushed through.
ไปละ ทางใคร ทางมันเด้ออาร์ตเด้อ
A mouse has been caught.
โอ้ยมองไม่เห็น อ่ะ
Mouse has been tied to a rocket.
โอ้ แมวบอดแม่งน่ากลัวใช่ ไหม
A mouse has been rescued.
ไปแล้วอันนี้ก่อน ต้องเซตชีสหน่อยละ เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่อง เซตชีสดีกว่าเซตชีสดีกว่าทุกคนเซตชีสดีกว่าเดี๋ยวเกมจะไม่ได้เดิน ไปเซตชีสเซตชีสเซตชีส อู้ ช่วยด้วยโอ้อุ้ยสุดยอดคุณหยางโอ้ไม่ต้องพึ่งไอ้อาร์ตเลยไม่มีประโยชน์เลยอาร์ตเนี่ย จริง ไปละแหวนละแหวนละแววแวว แวว โอ้ มันไล่โหดจังวะ ไอ้เหี้ยแมวมันไล่โหดเกิน สมแล้วที่เป็นแมวบอทน่ากลัวใช่ไหม เฮ้ยนั่นไงนั่นไงแมวมันสัมผัสได้ถึงคนเลือดน้อย <laughs> จริงแมวมันสัมผัสได้ถึงคนเลือดน้อยมันจะเล็งมันจะพุ่งเข้ามาหาคนเลือดน้อยที่สุดก่อนเสมอเลย รู้สึกอย่างนั้นนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ โอ้ได้ไงนี่ไงนี่ไง อาร์ตดันมันตกไปแล้ว อาร์ตปิดปิดปิดเอ้า คุณยิดดันมันตกลงมาหาเฟรมพอดีเลยโอ้เยี่ยมเลยไม่เป็นไรเฟรมโอเคครับเฟรมโอเคเฟรมสบายมากเฟรมสบายมาก อาร์ตอ๋ออาร์ตดันชีสดีกว่าเอาไม่ใช่อาร์ตอยู่ไหนเอาไม่ใช่เอานี่คุณหยางนี่ <laughs> สุดยอดครับขอบคุณครับ อาร์อย่างเดียวรักแหละนะรักแหละผมรักน้องผมแหละ อาร์เนี่ย จอ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเทพเขาทำกันดูไว้เฮ้ ฮ่า ไปยิง สุดยอด เอาว่าอย่างตึงอะครับโอ้อย่างตึงอะครับ ดันให้มันตกใช่ตกจริงด้วยเอาว่า มาเจมรอบแก้มืออะไรรอบนี้รอบนี้ล้างอะไรรอบที่แล้วล้างคอนรอบนี้อาจจะล้างประแจ โอ้สุลุยมาเลยเอาเด้อทางใครทางมันเด้อตอนนี้ทางใครทางมันเด้อ <laughs> อย่าอยู่ยุ่งกันเด้อไปละเด้อโอ้พร้อมใส่ก่อนละเด้อทางใครทางมันเด้อ ตายไวแน่นอนบอกเลยใครโดนจับนี่คือปล่อยได้เลย เต้นปิดงาน <laughs> มันบอกว่าไอ้เราบอกว่าตาท้าย stream ตาท้ายปั๊บมันบอกมันมาเลยว่ะเต้นปิดงานเลยว่ะ อ๋อ โอ้โห ping เลยเจอ GM ปั๊บ ping ปั๊บโอ้ใช่แล้วใช่แล้วพลังของ GM ตั้งแต่เกมที่แล้วละ รอบที่แล้ว GM ก็ใช้โปรแกรมตี auto รอบนี้ก็แบบโอ้โหเปิด ping อ่ะเปิดโปร ping อ่ะ ลงล่างลงล่างลงล่างเราลงล่างกันลงล่างกันทูซิโร่ไม่รู้หรอกเราลงล่างเลยลงล่างเลย อยู่ล่างสุดเลยอยู่ล่างสุดเลยอยู่ห้องอเนกประสงค์ไปเลย โอเคอยู่ล่างยาวเราอยู่ล่างเราเลยทูซิโร่ไม่รู้หรอก เดี๋ยวมันไปได้ที่อื่นทูซิโร่ไปได้ที่อื่นอยู่แล้วครับ เฮ้ยอย่าไปเก็บบนขวาดิมันเสี่ยงอ่ะรู้ไหมเนี่ย ไอ้ตุซิโร่แม่งกูจะพูดทอดเสร็จอยู่แล้วโอ้โหแม่งเอ้ยเดี๋ยวไอ้เสี้ยววิเดียวมันก็ไม่ให้กู เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนั่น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 ก่อนนั่นก่อนก่อนนั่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 นดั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 นเลยดันเลยดันเลยดันยาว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 
A wedge of cheese
ยายโอ้สุดยอดสุดยอด ระเบิดไอ้อาร์ตเลยคุณหยางใช่คุณหยางไหมวะคุณคิดดีกว่าคุณหยางถูกแล้วเอ้ยคุณคิดป่ะ เจ็บ หนีหนีหนีไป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 เอ้าเอาดิหลุดได้ไงวะ <laughs> ไปเลยไปเลยทางใครนะ Leave it to me leave it to me เฮ้ย
A mouse has been caught.
ไม่โซนเหรอเชี่ยเกิน
A mouse has been tied to a rock.
เกินไปบ้าเกินไปบ้าเกินไปบ้าอาเซชิโร่อาเซชิโร่ เกมไวต้องเกมไวเจอเกมต้องเกมไว ย้าลงไปป๊อปเยอะ เฮ้ย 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 สวาย <laughs> ยังเร็วไปอีก10 ปีที่จะมาฆ่าเปนทูซิโร่นะ <laughs> ไปแล้วครับ
A mouse
ขอบคุณครับโอ้ธรรมดาธรรมดา ว้าย ทูซิโร่ขอใช้สิทธิ์ขอใช้สิทธิ์ปล่อยตัวหนึ่งครั้ง <laughs> มีไหมมีสิทธิ์นี้ไหมไม่มีเหรอ <laughs> ไม่มีด้วย10 วิด้วยโอ้ยทูซิโร่มึงกะฆ่ากูอะเนี่ยมึงกะฆ่ากูอะมึงกะฆ่ากูแล้วมึงกะฆ่ากูแล้วปล่อยขอรอบหนึ่ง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 อ่านน้องพี่เร็วอ่านน้องพี่ <laughs> เอา10 ปี10 ปี10 ปีเลย10 ปีเลย10 ปี สวย เฮ้ยอาร์ตช่วยว่ะเอาว่ะจริงๆทูซิโร่ใจดีครับเขาไม่โซน
Pushed through.
เฮ้ยเอาสู้เหรอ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  โอ้แรงปั๊มเกียรติด้วยบอกเลย เอาดีเอาดี เอาดีไม่น็อกครับไม่น็อกครับถึกครับถึกครับเอาถึกครับ เอ้ยวัดอ่ะวัดอ่ะ ช่วยด้วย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 อู้สูงเอ้ยเอาดิถ้าจะจับเปไปนั่งจรวดห้องนอนอ่ะต้อง200 เมตรนะทูซิโร่นะ <laughs> ต้องเล่นอันนี้แหละโอเครับได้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  <laughs> ไม่มีใครมาช่วยกูด้วย <laughs> ชิบหายแล้ว แมวไปแล้วแมวไปแล้ว ไอ้คุณคิดหลุดคุณคิดหลุด ไอ้คนมาช่วยกูหลุด โอเค โอเค รู้เรื่องเลยอาร์ตตรงนี้มันทำไม่ได้อาร์ต ผมชอบในความพยายาม มาก
A mouse has been caught.
คุณคิด หลุด
A mouse has been tied to a rocket.
หลุดตอนมาช่วยโอ้โหแม่งเอ้ยโคตรแสบ ถ้าลูกมันโป่งแล้วไม่เป็นไรคุณหยางระวังตอนลูกเล็กก็พอเพราะลูกเล็กมันถ้ามันโป่งใส่เราอ่ะ ถ้ามันโป่งใส่เราอันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะอันนั้นอันตราย มันจะทำ damage ตอนที่มันดีดตัวระเบิดเท่านั้นครับถ้ามันระเบิดแล้วมันไม่เป็นไร โอ้ยแม่งเกิน เป็นอย่างว่ะ ผมแม่งพาเต้นเลย โอ้แม่งอย่างดีดูขี้โกงซูชิโร่ขี้โกง โอ้ซูชิโร่ขี้โกง เฮ้ยต้องเฮ้ยโดน spike โยนเท่ากับหลุดเหรอ <laughs> หลุดจริงว่ะเฮ้ยโดน spike โยนเท่ากับหลุดจริง นี่ไงเต้นเร็วไปไงเต้นเร็วไปไง จบแล้วจบแล้ว ซูชิโร่ขี้โกงไอคนขี้โกง มันใช้โปรแกรมโกงไม่นะเจียมมันใช้โปรแกรมโกงที่ซูชิโร่ไม่โดนแบนเพราะซูชิโร่
Blast off.
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ